มันร้อนไปมันร้อนมากไปต้องัสัก่ย่านีเลยมันเป็นอะไรท่านเป็นแอร์หรอคร่นมันเป็นความรอ้อนไตฟ้าที่มันทำให้ไม่ไนะ่ตะรุ่นนะครับี่มันก็ร่จร้อนแล้วนต้อ,พอพงปรับลงยนี้เป็นนี่มไม่สยเหนยไหมหลวงพอ่อ หลวงปูลูงตาเน่เน่ไม่เหนื่อยเนาะอ่าอาจจะยังคอยดูแลอยู่ครับค่ะลวงพ่อวินดูแลเป็นไงบ้างครับดีฮ่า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 ดีแบน้ำหนุนครับได้มหาเถระมาดูแลเลยนะครับเนี่ยหลวงพ่อวินดูแลท่านเนี่ยเป็นยังไงบ้างนิ่งกว่าอินิ่งกว่าลูกอ่ หลวงพ่อวินไม่ธรรมดานะครับทำไมคุณท่านเข็นเอ่อใครเห็นไปครับหลวงตาเข็นท่านท่านนายรู้เรื่องเรื่องที่ละอ๋อไม่ใช่หลวงพ่อวินลราพาไปไม่ใช่อ๋อเขาพาหลวงตาไปเดินตลาดใช่ไหมใช่เห็นไปได้วยกันนี่ยไปส<อ>ามคนไปสามคนอ๋อหลวงพ่อวินก็นไปด้วยอ๋อครับ ผมตามมาเดินตลาดอย่งนี้เป็นไงบ้าง